เวลาลดความอ้วนนะคะ ก็ไม่กินอะไรเลยค่ะไม่กินค่ะลดความอ้วนลดความอ้วน พอไม่กินนะคะ แต่พอตะบะแตกเนี้ยค่ะ ก็กินขนมเค้กแบบกล้วยหอมในบิ๊กซีนะคะจำได้ไหมคะที่มันเป็นแท่งใหญ่ๆกินหมดไปเลยค่ะครั้งเดียว นั่นคือมันเป็นวงจรโอเคกินเสร็จก็ไปล้วงคออ้วกอีกคือแบบ คือชีวิตมัน สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับ Madam Pat นะคะ ในช่อง Madam Pat UK นะคะ วันนี้นะคะมาดามนะคะจะมา เล่าประสบการณ์นะคะเกี่ยวกับ ตัวมาดามเองนะคะและ ที่มาดามเนี่ยนะคะเคยเป็นเด็ก วัยรุ่นนะคะแบบ อวบไปถึงอ้วนมาก่อนเลยก็ว่าได้นะคะ แล้วก็มาดามนี่ก็ลองการลดความอ้วนนะคะมา ทุกวิธีค่ะทั้งในด้านดีและไม่ดีนะคะ ยาลดความอ้วนนะคะ หรือแบบแม้กระทั่งมาดามมีล้วงคออาเจียนก็ทำมาแล้วนะคะ คือวงจรตอนนั้นมันเป็นวงจรแบบเดี๋ยวอ้วนเดี๋ยวผอมนะคะ กินยาลดความอ้วนเนี่ยกินอยู่หลายปีเหมือนกัน 2-3 ปีนะคะ กินจนอายคุณหมอค่ะ คือเปลี่ยนคลินิกไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเวลาลดความอ้วนนะคะ ก็ไม่กินอะไรเลยค่ะ ไม่กินค่ะลดความอ้วนลดความอ้วน พอไม่กินนะคะ แต่พอตะบะแตกเนี้ยค่ะ ก็กินขนมเค้กแบบกล้วยหอมในบิ๊กซีนะคะจำได้ไหมคะที่มันเป็นแท่งใหญ่ๆกินหมดไปเลยค่ะครั้งเดียว นั่นคือมันเป็นวงจรโอเคกินเสร็จก็ไปล้วงคออ้วกอีกคือแบบ คือชีวิต ค่ะนะคะ มาดามนะคะก็วนอยู่อย่างนั้นนะคะ เป็นวงจรอุบาทนะคะสำหรับการลดความอ้วนนะคะ จนแบบว่าเดี๋ยวอ้วนเดี๋ยวผอมใช่ไหมคะแล้วทีนี้ พอเราเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆเนี่ยค่ะมาดามก็เลยแบบไม่ได้แล้วเราจะต้องมานั่งลดความอ้วนตลอดชีวิตนี่มันใช่เหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันดูหดหู่ค่ะ มาดามก็เลยค่อยๆเริ่มหาความรู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องอาหารที่เรากินนะคะ คืออาการอะไรบ้างที่อะไรที่แบบเรื่องโภชนาการทั้งหมดนะคะ อะไรที่เราพอแล้วกับการอดอาหารอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้เราหลังจากเวลาผ่านไปเราที่ศึกษาหาความรู้นะคะ แบบลึกซึ้งเลยนะคะ เราก็เริ่ม เปลี่ยนนิสัยนะคะ เปลี่ยนนิสัยของการกินของตัวเองนะคะ ค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆหาความรู้ไปเรื่อยๆนะคะ จนพอเราเปลี่ยนนิสัยของเราได้ทุกๆวันเนี่ยนะคะ เชื่อไหมคะว่าหลังจากนั้นมาเป็น 20 ปีนะคะ มาดามก็ไม่กลับไป เข้าในวงจรเดี๋ยวอ้วนเดี๋ยวผอมลดความอ้วนอดอาหารอีกเลยนะคะ เพราะว่าเรากลายเป็นคนที่เป็นคนใหม่นะคะ เราสร้างนิสัยใหม่ให้ตัวเรานิสัยที่ดีกับตัวเองนิสัยที่เรา จะไม่กลับไปแบบว่าเป็นคนอ้วนนะหรือกินอะไรที่ไม่มีประโยชน์หรือทุกครั้งที่กินเราก็จะรู้สึกว่าเราจะคิดก่อนกินทุกครั้งนะคะ คือถ้าเราไม่มีประโยชน์เราก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงหรือกินให้น้อยที่สุดอย่างเงี้ยนะคะ นี่ก็คือประสบการณ์ของมาดามโดยตรงนะคะ ที่มันมาถึงในวันนี้นะคะ มาเล่าได้แบบอินมากๆเลยเนี่ยนะคะ ก็เลยอยากจะมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆฟังนะคะ ว่าคนที่อยู่ในวงจรแบบนี้ หรือคนที่เบื่อแล้วเนี่ยค่ะต้องมานั่งอดอาหารบ่อยๆอย่างเงี้ยนะคะ ทำยังไงเราถึงจะรักษา รูปร่างน้ำหนักและสุขภาพที่ดีของเรานั้นให้แบบยั่งยืนถาวรแบบตลอดไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
ข้อแรกนะคะ อย่างแรกเลยก็คือการกินอาหารให้ช้าๆนะคะ แล้วก็แบบมีสตินะคะ เคี้ยวอาหารให้ละเอียดนะคะ ประโยชน์ของการกินอาหารช้าแล้วก็เคี้ยวอาหารให้ละเอียดนั้นก็คือ 1 เราจะกินไม่มากเกินความจำเป็นของเรานะคะ รสชาติอาหารก็จะอร่อยกว่า เพราะว่าเรา ได้ละเลียดอาหารนะคะ ได้รับรู้รสชาติของอาหารอย่างเต็มที่ในขณะที่เราค่อยๆเคี้ยวอาหารนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องเกี่ยวกับระบบลำไส้ ระบบกระเพาะไม่ให้ทำงานหนักมากเกินไปนะคะ แต่ถ้าเกี่ยวเนื่องกันกับการควบคุมน้ำหนักนั้นก็คือทำให้เรากินไม่เยอะนั่นเองนะคะ กินไม่เยอะจนเกินความจำเป็นนั่นเองนะคะ ข้อ2นะคะ นั่นก็คือ เราจะไม่สต็อก ของที่ไม่มีประโยชน์ไว้ในบ้านนะคะ อย่างเช่นมันฝรั่งทอด ขนมเค้ก ช็อกโกแลต ผลไม้หวานๆนะคะ เราจะไม่เก็บไว้ในบ้านเด็ดขาดนะคะ เราจะสต็อกแต่อะไรที่มีประโยชน์เท่านั้น เช่น พวกกล้วย แอปเปิ้ล ฝรั่งนะคะ สับปะรด อะไรอย่างนี้นะคะ คือผลไม้ที่ไม่หวานมากนะคะ เพราะว่าเมื่อเวลาที่เราหิว เราจะสามารถหยิบผลไม้นะคะ เข้ามากินได้เลยอย่างรวดเร็วนะคะ ก็จะทำให้เราแบบไม่ต้องหยิบพวกน้ำตาลหรืออะไรที่มันไม่ดีไม่มีประโยชน์นะคะ ใส่เข้าไปในตัวเรานั่นเองค่ะ อีกข้อหนึ่งนะคะ ข้อที่3นะคะ ข้อที่3ก็คือการดื่มน้ำให้เพียงพอนะคะ ฟังดูเหมือนอ่านหนังสือสุขภาพอะไรอย่างนี้ที่เราร่ำเรียนมาเลยนะคะ แต่ว่าประโยชน์ของการดื่มน้ำนะคะ ก็คือนะคะ เดี๋ยวมาพูดกันก่อนว่าการดื่มน้ำเนี่ยอย่างน้อยนะคะ 6-8 แก้วต่อวันนะคะ นั่นคือปริมาณที่เหมาะสมนะคะ แล้วก็การดื่มน้ำมากๆเนี่ยจะทำให้ระบบภายในของร่างกายนะคะ เมตาบอลิซึมต่างๆทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะคะ พอเมตาบอลิซึมทำงานได้ดี เราก็ burn ได้ดีนั่นเอง เราก็ไม่มีไขมันสะสมในร่างกายของเรานะคะ ข้อ4นะคะ คือการนอนเร็ว นอนให้เร็วก็ ในช่วงเวลาประมาณ 4 ทุ่มนั่นเองนะคะ นอนเร็วดียังไงนะคะ นอนเร็วเนี่ยเราคงเคยได้ยินมาบ้างว่ามันดีต่อสุขภาพใช่ไหมคะ แต่เห็นอย่างหนึ่งก็คือนอนเร็วจะทำให้เราไม่กินเยอะค่ะ แต่ถ้าเรานอนดึกเนี่ยนะคะ 4 ทุ่มจะเป็นเวลาที่เราเริ่มหิวแล้วนะคะ4 ทุ่มจะเป็นเวลาที่เราเป็นผีตู้เย็นนะคะ เปิดตู้เย็นมานะคะอาเลหน้าเลหลังมีอะไรในตู้เย็นบ้างนะคะ เปิดแล้วปิดแล้วเปิดแล้วปิดอีก <laughs> อยู่อย่างนั้นนะคะ แต่ถ้าเรามีช็อกโกแลต ไอซ์ขนมหวาน หรืออะไรอีกอะขนมเค้กนะคะ อยู่ในตู้เย็นนะคะ นั่นก็คือเสร็จเลยนะคะ เราก็ปุ๊บหยิบเข้ามาเลย เพราะว่าเราจะหยิบอะไรที่ง่ายที่สุดในเวลา4 ทุ่มเราคงจะไม่มานั่งทำอาหารใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นของพวกนี้ที่มันหยิบเข้าปากเราง่ายๆเนี่ยนะคะ นั่นแหละค่ะก็คือสาเหตุที่เราต้องมีกล้วยแอปเปิลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไว้ในบ้านนะคะ เพื่อที่เวลาจะหยิบจะได้กินง่ายๆ แล้วก็ช่วย หยุดการหิวของเราได้นะคะประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของการนอนเร็วนะคะ ที่ดีต่อสุขภาพมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือเวลาเที่ยงคืนนะคะ growth hormone จะหลั่งนะคะ growth hormone คืออะไร growth hormone ก็คือ ฮอร์โมนนะคะที่ทำให้เราเป็นหนุ่มเป็นสาวนะคะฮอร์โมนที่ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอภายในร่างกายเราในระหว่างที่เรานอนหลับนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้อง growth hormone จะหลั่งออกมาตอนเที่ยงคืน เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะนอนประมาณ4 ทุ่มกว่าเราจะหลับก็จะใช้เวลา 2 ชั่วโมงนะคะ ในการหลับที่ลึกจริงๆนะคะ เพราะว่า growth hormone จะหลั่งออกมาเมื่อตอนที่เราหลับลึกนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงเวลาดีๆเนี้ยค่ะ เราก็เลยต้องนอนให้เร็วเพื่อที่เราจะได้รับ growth hormone ให้เต็มที่นะคะ นั่นก็คือเหตุผลที่ทำไมเราต้องนอนเร็วทำให้เราหน้าใสทำให้เราดูเด็กนะคะ ก็เพราะว่าเราได้รับ growth hormone แบบเต็มๆนั่นเองค่ะ
ค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะก็คือข้อ 5 นะคะ ข้อ 5 นั่นก็คือการ ไม่อยู่เฉยนะคะ ออกกำลังกายเบาๆ อยู่ในบ้านทำโน่นทำนี่นะคะ ยกตัวอย่างเช่น เดินขึ้นบันไดนะคะ ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงนะคะ หรือทำงานบ้านนะคะ ก็เป็นการออกกำลังกาย ทำสวนก็เป็นการออกกำลังกายนะคะ หรือว่าเรากำลังทำอาหารอยู่ในระหว่างทำอาหารนะคะ เราอาจจะกระโดดตบไป 20 ครั้งนะคะ สควอตไปอีก 20 ครั้งนะคะ คิดได้เมื่อไหร่ก็ทำเมื่อนั้นนะคะ ทำไปทำมาวันหนึ่งแล้วก็เป็นร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือจุดเริ่มต้นนะคะ จุดเริ่มต้น พอเราเริ่มนะคะ ร่างกายเราเหมือนโดนปลุกให้ตื่นจากการแบบทำโน่นทำนี่นะคะ โดยการแบบว่า move ตลอดเวลาอย่างเงี้ยนะคะ ร่างกายเราจะเริ่มชอบนะคะ แล้วเราก็จะแบบว่าเริ่ม อยากทำอย่างอื่นมากขึ้น อย่างเช่นเราอาจจะพัฒนาไปการเล่นกีฬาจริงจังมากขึ้นจาก 10 นาทีนะคะ เป็น 15 นาที เป็น 20 นาที จากนั้นอาจจะเริ่มเป็นโยคะนะคะ เราอาจจะไปวิ่ง ไปเดิน ไปปั่นจักรยาน คืออันนั้นจะเป็นการต่อยอดต่อไปอีกทีนึงนะคะ เมื่อร่างกายเรารู้สึกดีเนี่ยค่ะ เราจะรู้สึกอยากดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะ เราก็จะพยายามหาอะไรที่มันเหมาะกับเรานะคะ แต่อย่างน้อยคือเราต้องทำให้ทุกวันในชีวิตประจำวันของเราให้ได้ก่อนอย่างน้อย10 นาที 15 นาทีอย่างเงี้ยนะคะ ทำทุกวันค่ะ หลังจากนั้นมันจะไปต่อของมันได้เองนะคะ ถ้าเราเริ่มแบบนี้นะคะค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับ 5 นิสัยง่ายๆเลยนะคะ ที่เราฝึกนะคะ ฝึกให้เป็นประจำทุกวันนะคะ ในแต่ละวันนะคะ แล้วเราก็จะมีสุขภาพร่างกาย รูปร่างที่สมส่วนสุขภาพที่ดีนะคะ ตลอดไปเลยนะคะเอาละค่ะ มาดามหวังว่าคลิปนี้นะคะ จะมีประโยชน์นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้มาดามด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
รูปนี้นะคะ นี่ไม่ได้เก็บเองด้วยนะ เพื่อนสมัยมัธยมนี่แท็กมาให้นะ